หรือถึงเวลาแล้วที่ Marvel Cinematic Universe ต้องซ่อม
Yeah.
HOT ISSUE
Yeah. Yeah.
รู้นี่ยัง
Yeah. It's cool.
สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่รายการ HOT ISSUE รู้นี่ยังดำเนินรายการโดยผมจีนวิวไฟเดอร์ครับ รายการที่เรากลับมาพร้อมกับเรื่องราวข่าวคราวที่ฮอตที่สุดในวงการภาพยนตร์ณช่วงเวลานี้ครับ และแน่นอนครับ ณเวลานี้ไม่มีสตูดิโอไหนร้อนแรงไปกว่า Marvel Studio เจ้าของ Marvel Cinematic Universe นั่นเองครับ แต่ ใครติดตามผลงานของ MCU มาโดยตลอดนะครับ ผมว่าเราเกิดคำถามขึ้นในสมองแน่นอนครับว่า ถึงตอนนี้ Marvel Cinematic Universe กำลังมีปัญหาอยู่หรือเปล่า เริ่มต้นแบบนี้ครับว่าผมว่าต่อให้ยอมรับหรือไม่ยอมรับก็ตามนะครับคำวิจารณ์ของ Thor Love and Thunder หนังเรื่องล่าสุดของ Marvel Cinematic Universe ดูเหมือนว่ามันจะไปไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ครับ ไม่ว่าจะเป็นคะแนนใน Rotten Tomato ที่อยู่เพียงแค่ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ หรือคะแนนใน Metacritic ที่อยู่แค่ ห้าสิบเจ็ด เต็ม หนึ่งร้อย ถึงแม้ว่ากระแสวิจารณ์ของหนังในช่วงแรกๆจะมีคนชื่นชมปากหวานอยู่ไม่น้อยนะครับ แต่พอหนังเริ่มออกฉายเราก็เห็นได้ว่ามีคนจำนวนมากที่รู้สึกผิดหวังกับผลงานเรื่องล่าสุดของไทก้าไวติติเรื่องนี้ครับจนถึงปัจจุบันนะครับ MCU มีหนังมาแล้วรวม ยี่สิบเจ็ด เรื่องครับ และมีหนังเข้าฉายทุกปี ปีละหลายๆเรื่องมาเกิน สิบ ปีต่อเนื่องครับ ซึ่งดูเหมือนว่าถ้าไม่ใช่แฟนเดนตายของ MCU เนี่ย หลายๆคนก็เริ่มจะเหนื่อยล้ากับการดูหนังของ Marvel แล้วครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ไม่ว่าคำวิจารณ์ณปัจจุบันมันจะออกมาเป็นแบบไหน ฝั่งรายได้ของหนัง MCU ก็ยังทำเงินค่อนข้างจะสูงครับ แต่คำวิจารณ์ไม่ดีกระแสไม่ดีแบบนี้ เราเชื่อได้ว่า Marvel Studio ไม่มีทางนิ่งนอนใจได้ครับ แล้วปัญหาทางด้านคุณภาพของ Marvel Cinematic Universe ณ ปัจจุบันมันอยู่ตรงไหน สันนิษฐานแรกก็คือหนังจาก MCU เยอะเกินไปครับ จากแรกเริ่มเดิมทีนะครับ เราจะเห็นหนังจากสตูดิโอนี้ประมาณปีละ สอง เรื่องครับ แล้วก็มีการเพิ่มจำนวนอย่างต่อเนื่อง จนกลายเป็นปีละ สาม เรื่อง แล้วก็น่าจะมีถึง สี่ เรื่องในปีหน้าครับ ปริมาณอาจจะเป็นสาเหตุสำคัญนะครับที่ทำให้คุณภาพของหนังใน MCU เริ่มมีปัญหาครับ ประเด็นที่สองก็คือการเปลี่ยนแปลงตัวละครครับ เพราะในช่วงปีถึงสองปีที่ผ่านมานะครับ มันคือช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านของตัวละครคลาสสิกของ MCU ครับ ไม่ว่าจะเป็นกัปตันอเมริกาคนใหม่ ฮอคอายคนใหม่ Black Panther ก็จะไปเน้นตัวละครตัวอื่น ในขณะที่ Iron Man ก็จะเปลี่ยนเป็น Iron Heart ที่ส่วนใหญ่แล้ว ดาราที่เป็นคนใหม่ของ MCU ไม่ได้เป็นนักแสดงที่มีชื่อเสียงมากมายนะครับ และคนดูก็ไม่ได้รู้สึกผูกพันกับตัวละครใหม่เหล่านี้ สันนิษฐานต่อไปก็คือการมีซีรีส์มากเกินไปทำให้คอนเทนต์จาก MCU เริ่มเกร่อครับ ในช่วง สองถึงสาม ปีที่ผ่านมานะครับ มีซีรีส์หลายเรื่องครับ ที่ออกมาจาก Marvel Studio ครับ ในขณะที่ซีรีส์หลายเรื่องที่ว่าบางเรื่องมันก็ไม่น่าตื่นเต้นเท่ากับภาพยนตร์ครับ หลายเรื่องเล่าเรื่องที่คนดูบางส่วนรู้สึกไม่สนใจครับทำให้คนดูหลายส่วนที่ไม่ใช่แฟนเดนตาย เริ่มปล่อยผ่านไม่ดูงานจาก Marvel Studio ทุกเรื่องเหมือนเดิมครับ ประกอบกับแผนการปล่อยซีรีส์ของ Disney Plus ครับที่เลือกจะปล่อยซีรีส์แบบสัปดาห์ละตอนทำให้คอนเทนต์จาก MCU เนี่ยกลายเป็นประเด็นที่แฟนๆคุยกันทั้งปีครับอาจจะสร้างความต่อเนื่องได้ แต่การกลายเป็นบทสนทนาอย่างต่อเนื่องแบบนั้น มันก็ไม่สามารถเป็น big event ได้เหมือนเดิมครับ หรือสันนิษฐานสุดท้ายครับ MCU หรือว่า Marvel Studio แนะนำตัวละครใหม่มากเกินไป อย่าง Gorr the God Butcher ตัวละครล่าสุดที่เพิ่มเติมเข้ามาใน Thor Love and Thunder นะครับ ก็เป็นตัวละครที่เพิ่งสร้างขึ้นมาใหม่ครับ จนของใหม่เหล่านี้มันอาจจะทำให้ MCU ในภาพรวมหมดความขลังไปก็เป็นไปได้ครับเมื่อปัญหาออกมาดังนั้น แล้วทางแก้ของ Marvel Cinematic Universe อยู่ตรงไหน หนทางแรกครับ ใครตามข่าว Marvel มาโดยตลอด เราจะเห็นได้ว่า Marvel ได้ตัวละครต่างๆ คืนมาจาก Fox ไม่น้อยครับ ซึ่งตัวละครที่ได้มาจาก Fox ก็เป็นตัวละครสำคัญใน Marvel Comic นะครับ น่าจะเพิ่มเติมอะไรให้กับ MCU ได้ไม่น้อยครับ และเรื่องราวของตัวละครที่มาจาก Fox ก็เริ่มเป็นรูปเป็นร่าง เป็นเรื่องเป็นราวใน MCU แล้วณวันนี้ครับ หรือทางแก้ต่อมานะครับ ถ้าบอกว่าปัญหามันอยู่ที่ซีรีส์เยอะเกินไป การลดปริมาณซีรีส์ของ Marvel ลงก็อาจจะเป็นทางออกที่น่าสนใจครับ ประกอบกับอีกหนึ่งส่วนของตัวละครจาก Fox ที่น่าจะช่วยดึงภาพรวมให้กับ Marvel Cinematic Universe กลับมาน่าสนใจมาก ๆ อีกครั้งหนึ่งได้ก็คือ X-Men ครับ ถ้า Marvel หาอีเวนต์ดีๆ จังหวะเหมาะๆ เปิดตัว X-Men ออกมาได้ มันก็น่าจะเรียกศรัทธาบางอย่างกลับมาจากแฟนๆ ได้ครับ หรือสุดท้ายครับ ถ้าหนทางที่ MCU กำลังเดินอยู่ณวันนี้ มันดูยากลำบาก มันดูยุ่งเหยิง เพราะว่าทุกอย่างตลอด สิบ กว่าปีที่ผ่านมา มันผูกพันเกี่ยวเนื่องเชื่อมโยงกันไปหมดเนี่ย การตัดสินใจ soft reboot หรือว่า reboot แบบเบาๆ ด้วยการถอยห่างออกจากตัวละครในเซตปัจจุบัน แล้วเลือกไปเล่ากลุ่มตัวละครใหม่แทน ก็อาจจะเป็นทางออกที่น่าสนใจสำหรับ MCU ณ ปัจจุบันครับ หรือสุดท้ายแล้วสำหรับแฟนเดนตาย ผมว่าหลายคนเชื่อว่า สิ่งที่เกิดขึ้นในปัจจุบันอาจจะไม่ใช่ปัญหาใหญ่ ถึงกับที่ MCU จะต้องตัดสินใจเปลี่ยนแปลงอะไรนะครับ การเดินตามแผนเดิมและเชื่อมั่นในเควินไฟกีอาจจะเป็นทางเลือกที่ถูกต้องที่สุดของ Marvel Cinematic Universe ครับ เพราะถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าปัจจุบันมาตรฐานของหนังใน Marvel Cinematic Universe จะดูคะแนนลดลง จะดูคุณภาพต่ำลง ถ้าเราย้อนกลับไปดูในช่วงต้นๆของ Marvel Cinematic Universe ไม่ว่าจะเป็น Thor The Dark World Iron Man สอง จนถึง สาม หรือว่ากระทั่ง Ant-Man ทั้งสองภาค หนังของ MCU พูดแบบไม่เกรงใจแฟนเดนตาย มันก็ไม่ได้มีมาตรฐานในฐานะหนังที่ยอดเยี่ยมที่ควรจะได้ แปดสิบ เก้าสิบ หรือว่าร้อยคะแนนเต็มอะไรแบบนั้นอยู่แล้วครับ ประกอบกับความสำเร็จณปัจจุบันที่ MCU แบกอยู่ มันก็น่าจะเป็นเรื่องที่ไม่ง่ายแหละครับ ที่เขาจะปรับเปลี่ยนอะไรในช่วงระยะเวลาสั้นๆ และสุดท้ายครับ สิ่งที่แฟนๆ ต้องท่องเอาไว้ให้ขึ้นใจก็คือ เราคงต้องเชื่อมั่นในเควินไฟกีต่อไปครับ เพราะก่อนหน้านี้ไม่นานตัวเควินไฟกีเคยให้สัมภาษณ์เอาไว้ครับว่าทาง MCU จะมีการเผยภัยคุกคามใหม่ในอนาคตอันใกล้นี้ ซึ่งเราก็ต้องรอดูตรงนั้นแหละครับว่าภัยคุกคามใหม่ที่ว่ากับอนาคตของ MCU มันจะเดินทางไปในทิศทางไหนครับ แต่สำหรับคุณผู้ชม คุณผู้ฟังที่ติดตามผลงานของ Marvel Cinematic Universe มาตลอด ถามคำเดียวครับว่าสำหรับคุณแล้ว ณ ปัจจุบัน Marvel Cinematic Universe ถึงเวลาหรือยังที่ต้องการการซ่อมแซม คอมเมนต์บอกกันเอาไว้ได้ครับ และนี่คือ Hot Issue รู้นี่ยังประเด็นร้อนล่าสุดที่ผมจีนวิวไฟเดอร์หยิบมาเล่าให้กับทุกคนได้ฟังใน YouTube Channel Major Group ครับ ดังนั้นอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเอาไว้นะครับ คลิปหน้าจะกลับมาพร้อมกับประเด็นร้อนประเด็นไหน อย่าลืมติดตามวันนี้หมดเวลาแล้วผมจีนวิวไฟเดอร์ลาไปก่อน สวัสดีครับ
It's cool. Yeah, it's cool.